สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการใช้งานทิปดีๆนะครับจากโปรแกรม Powerpoint นะครับในวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการแปลงสไลด์ Powerpoint นะครับให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพนะครับเพื่อนำไฟล์รูปภาพไปแชร์ต่อนะครับผ่านโปรแกรม Facebook หรือผ่าน ไลน์ นะครับหรือการ ส่งต่อรูปภาพนะครับไปเปิดในโปรแกรมต่างๆนะครับที่เราไม่ต้องการที่จะให้เป็นไฟล์ Powerpoint ไปนะครับโอเควิธีการนะครับเราก็เปิด ไฟล์ Powerpoint ของเราขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราไปที่แถบ Ribbon ที่ด้านบนนะครับไปที่เมนูไฟล์ ครับเราเลือกที่ Save As นะครับ เราเลือกที่ Browse นะครับ โอเคในส่วนนี้นะฮะให้เราเลือกที่จะเก็บไฟล์นะครับหรือซอสของไฟล์เดี๋ยวผมจะเลือกที่ Document นะครับ ในส่วนสำคัญนะครับก็คือ Save as Type นะครับตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า มี ไฟล์รูปภาพแบบต่างๆนะครับให้เราสามารถที่จะเลือกที่จะแปลงนะครับได้ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่เป็น GIF นะครับไฟล์ JPEG นะครับ พี เอ็น จี แล้วก็ TIFF นะครับซึ่งไฟล์เหล่านี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่เรานิยมใช้กับไฟล์รูปภาพนะครับที่มีสีสันนะครับเราจะใช้ที่ JPEG นะครับขนาดไฟล์ก็จะไม่ใหญ่เกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกที่ JPEG นะครับ โอเคจากนั้นก็คลิกที่ Save ได้เลย โปรแกรมก็จะถามนะครับว่าเราต้องการที่จะ ปรับเปลี่ยนแปลงสไลด์เนี่ยทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือจะเอาแค่สไลด์เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกที่ all slide นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการแปลงจาก Powerpoint นะครับให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพนะครับคลิกที่โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ source file ที่เราเก็บเอาไว้นะครับก็คือที่ document นะครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเขาจะตั้งชื่อให้ตรงกับชื่อไฟล์ Powerpoint ของเรานะครับโปรแกรมจะสร้างขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู โอเคพอถึงหน้านี้นะฮะสไลด์ต่างๆที่มีอยู่นะครับในโปรแกรม Powerpoint นะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปภาพ ทั้งหมดเลยนะครับลองเปิดดูนะครับ อ่านี่ก็เป็นรูปภาพที่หนึ่งนะครับเขาก็จะตั้งชื่อว่าสไลด์หนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของไฟล์ต่างๆตรงนี้นะครับถ้าเราอยากที่จะนำไปแชร์ผ่าน Facebook ผ่านโปรแกรม ไลน์ ก็สามารถที่จะเลือกทั้งหมดแล้วก็นำไปแชร์แล้วก็ส่งต่อได้เลยนะครับโอเคในส่วนของอการใช้งานทิปนะครับการแปลงสไลด์ Powerpoint ให้กลายเป็นไฟล์รูปภาพนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง YouTube Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะท่านจะได้รับชมไฟล์ใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ